เอาล่ะต่อมาแม่ทัพแม่ทัพบอกโอ้โห คอปิวนะครับแม่ทัพบอกโอ้โห ฉันบินแล้วอ้าบินไปหาพวก T-rex แดกอะฮะตายนะครับโอ้โหโดนเขาคาบขาวเลยนะครับนะ <laughs> แม่ทัพโดนแดก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมก็กลับมาที่เกม ARBS กันแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นเครื่องให้เหยื่อสุดโหดนะครับนะเออซึ่งมีบริวารเป็นพวก T-rex นะครับเฮ้ยไม่ใช่ซึ่งมีหัวหน้าเป็นพวก T-rex นะครับนะเออซึ่งจะต้องกินบริวารอย่างไอ้พวกพี่โตนะครับนะนี่ก็คือเหยื่อนะครับส่วนนั่นก็คือคนที่จะกินเหยื่อนะฮะแล้วนี่ก็จะเป็นเครื่องที่ผลักเหยื่อตกลงไปให้ T-rex กินนะครับซึ่งมาดูนะครับนะมันคือเครื่องบูชายันอะไรสักอย่างนะครับอ่ะดูนี่นะครับพี่โตบอกโอ้พลังอสีบอสบต้นตาอ้อช่วยด้วย อ้าโอ้โหโดนกินแอะกูตายเลยเรียบร้อยนะครับพี่โตเดสมอเร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเครื่องบูชายัน T-rex อ่ะเอาละครับต่อมาจากเผ่าเดียวกันนะครับพี่มิโนทอนะครับโอ้โหพี่มิโนทอบอกไอพี่โตนั้นมันโง่ตาฉันบ้างอย่า ไม่แล้วพี่โตบอกโอ้กูกูกูไปเลยกูตกเลยเออไม่โดนเหยื่อกินด้วยนะครับ แต่ตกเลยนะครับอ่ะอ่ะแล้วต่อมางั้นลองไวเบิร์นนะครับไวเบิร์นสัตว์มีปีกนะครับนานดูซิมันจะแน่สักแค่ไหนไวเบิร์นบอกเอ๊ะมันสบายอยู่แล้วอ่าสบายเตี่ยมึงดิเออ อ่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันควบคุมความเร็วนี้ไม่ได้เออช่วยด้วยฉันบินฉันบินฉันติดอยู่ข้างในนี่ ช่วยด้วยช่วยไวเบิร์นด้วยใครก็ได้นะครับนะโอ้โหไวเบิร์น <laughs> ติดอยู่ข้างในแล้วนะครับโอ้โหเออเออมึงจะรอดแล้วเนี่ยเอ้าเออเอ้าหมุนอยู่อย่างนั้นนะเอ้าเอ้าไวเบิร์นบอกอ้าช่วยด้วยนะครับนะเออสงสัยไวเบิร์นน่าจะไม่รอดว่ะนะฮะ โอ้จังงั้นต้องเจอฉันกระทิงกอก้อนขี้มูกโป่งมาแล้วจ้าอ้าโอ้โหกลิ้งเลยกูกลิ้งเลยจังหวะเอาฮะโอ้โหตายนะครับนะคอหักตายนะครับไม่ได้โดน T-rex กินนะครับนะแต่คอหักตาย อ่ะงั้นต้องเจอไฮด้าแล้วแหละดูซิว่าไฮด้าจะปิวหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับนะตัวใหญ่ขนาดนี้ไฮด้าบอกโอ้ฉันไม่แพ้หรอกโอ้โหนี่เป็นไงล่ะไม่ปิวนะครับแต่ไฮด้าบอกไฮด้าจะตกแล้วช่วยด้วยว้าวว้าวโอ้โหนะครับไม่ตกไปให้ T-rex กินแต่ว่า ตกตายซะงั้นดูดินะครับเลือดออกเลย เอาละงั้นต่อมามาลองมังกรดูนะครับสุดที่มังกรนะครับจะสามารถเป็นเหยื่อให้กับ T-rex ได้หรือเปล่าหรือว่าจะหนีออกไปได้นะครับเอาละไปอ่ะตะกี้กดผิดโทษทีนะครับอ่ะเริ่มไปต้องพ่นจะพระเจ้าหูมังกรนะครับหูพ่นไฟใส่โต้มระเบิดนะครับนะเราก็จัดการพวก T-rex ต่อมังกรบอกข้าคือ unit ที่เก่งที่สุดในเกมแล้วฮ่าฮ่าไม่มีอะไรสู้ฉันได้ฮ่าฮ่าฮ่านี่นี่บินบินฉันจะออกไปท่องเที่ยวโอ้เอาล่ะเราก็วนกลับมาหาไอ้พวกนี้ต่อนี่พ่นไฟใส่หน้ามันเลยอ๋อโดนแล้วช่วยด้วยโอ้อ๋ออ๋อไม่ไม่อ้าวอ้าว มังกรตาย มังกรตายมึงบินเข้าไปหาโบดง T-rex ทำไมเนี่ยโอ้โหดูดิหายไปเลยนะครับนะเธอกินอ่าเอาละครับต่อมาเครื่องบูชายันตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือบักฉลามขาวนะครับนะเออไปเป็นเครื่องเซ่นไหว้ให้กับ T-rex นะครับนะดูซิจะเป็นไงตุ้มโอ้โหฉลามขาวบอกโอ้ช่วยด้วยอ้าวฉลามขาวบอกฉันไม่เป็นไรโอ้โหโอ้ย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 ปิ้นนะครับนะปิ้นปิ้นปิ้นเออฉลามขาวมันพยายามที่จะกัดกัดไอ้แท่งนี้นะครับที่เป็นแกนพลังงานนะครับนะที่ทำให้ไอ้เครื่องผลักเนี่ยมันหมุนได้นะครับโอ้โหปิ้นเลยปิ้นเลยตะกี้บอกโอ้โหอ๋อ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 ฉันปิ้นฉันปิ้นโอ้โหโอเคโอ้โหโอ้โหโดนเตะโดนต่อยทีนะไปโอ้โหติดติดฉลามขาวบอกโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยตัวจะติดโอ้โอ้ฉันออกไปไหนไม่ได้แล้วโอ้ไอ้บ้าเอ้ยนะครับนะเรียบร้อยนะครับสุดท้ายฉลามขาวก็ไม่รอดนะครับพวกสัตว์ อ่าต่อมางั้นเจอลูกพี่ไปเลยนะครับนะเมกาโลดอนนะครับนะอ่ะดูซิจะเป็นไงตุ้มอ่ะโอ้โหอะไรอะไรนี่เจอฉันควงสว่านควงสว่านนี่ควงสว่านโอ้โหควงควงสว่านนี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เป็นไงล่ะอ่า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 ทำอะไรวะน่ะอ้าวนี่ควงสว่านนี่เป็นไงล่ะจบเจ็บไหมล่ะนี่โดนยังไงโดนเป็นไงไหมล่ะนี่กัดเข้าไปอูกัดไม่เข้าเว้ยเฮ้ยมันเป็นเหล็กงับนี่เป็นไงล่ะงับงับงับโอ้โหลูกน้องฉันอาจจะไม่ได้เรื่องแต่ฉันน่ะได้เรื่องแน่นอนเออเออเขาบอกว่าอยากให้งานสำเร็จต้องลงมือทำด้วยตัวเองฉันนี่แหละจะลงมือทำด้วยตัวเองนี่ควงสว่านควงสว่านโอ้โหโอ้โหควงไปควงมาก็เวียนหัวเองนะเนี่ยนะครับนะเออเอองับงับงับโอ้โหมันกัดยากกัดเย็นจริงๆเลยว่าไอ้เครื่องนี้มันเลิกหมุนสักทีได้ไหมเนี่ยนะครับนะรู้สึกว่าเมกาโลดอนนะครับจะพยายามทำให้เครื่องนี้หยุดหมุนสักทีนะฮะอ่าผมรู้สึกว่าเมกาโลดอนนะครับจะทำลายเครื่องนี้ไม่พังสักทีนะครับดูดิดูมันเออเอาเออเอา เออเอาเอออ่ะปิ้นแล้วเออเออเออเอาเอาควงอะไรมึงวะน่ะเออฮะสุดท้ายน่าจะไม่รอดนะเอาเอามันไม่อยากอ้วกหรือไงวะหมุนสักขนาดนั้น อ่ะเอาเป็นว่าพวกปลาตัดออกแล้วกันนะครับพวกปลามันสามารถว่ายเองได้เวลาลอยนะครับนะเพราะฉะนั้นเอาเป็นนี่สัตว์เลื้อยคลานดูนะครับสัตว์เลื้อยคลานนี่น่าจะตีไม่โดนนะผมว่านะครับอาไททันโอเวอร์อาร์ปรับไซส์ใหญ่ๆเลยไม่เป็นไรนะครับดูดิมันทำอะไรวะน่ะเอ้าเอ้าเอ้าฉันจะว่าเลื้อยฉันชอบเลื้อยเลื้อยเลื้อยหมุนเลื้อยหมุนเลื้อยหมุนโฮ่โฮ่โฮ่เลื้อยหมุนเป็นวงกลมเลื้อยหมุนเป็นวงกลมก็เอาโอ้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 ไม่ไม่ฉันจะไม่ตกฉันเลื้อยเก่งฉันเลื้อยเก่งโฮ่โฮ่ฉันเลื้อยเก่งโฮ่โฮ่ฉันเลื้อยเก่งฉันเลื้อยเก่งฉันเลื้อยเก่งไหมล่ะฉันเลื้อยเก่งไหมล่ะฉันเลื้อยเก่ง อ๋อแต่กี้ขอโทษให้กับไททันโอเวอร์อาร์นะมันโง่นะโอเคต้องดูฉันเป็นตัวอย่างนี่มาแล้วนี่ฉันมาแล้วอ้า แอะตาย ไอ้แม่ย่อย เอาละครับต่อมาเป็นนักรบโครงกระดูกนะครับนะโอ้เอาแล้วพวกเราพวกเราจะสามารถจัดการมันได้แล้วไม่เป็นเครื่องเซ่นบูชายันให้กับ T-rex นะพวกเราไปอ้าวโอ้โหเละตุ้มเปะโอ้พวกเราแดกแล้วว่าแบบนำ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 เออแต่บอกพวกเราจะไม่เป็นไงแต่ที่จริงแม่งเป็นเลยเป็นกระดูกให้มันแทะด้วยนะครับฮะ ตัวก็เป็นกระดูกอยู่แล้วนะครับยังเป็นกระดูกให้เขาแทะอีกนะครับโอ้โห แฮงั้นต้องเจอฉันฮะผีหัวขาดสายเลอนี่ไงเลอนะครับเพราะกินโค้กเยอะนะครับนะเอาละไปตุ๊บต้มโอ้โหได้โยนแป๊บเดียวนะครับนั้นปิวเลยนะครับแล้วอีกหัวอีกข้างดึงอยู่ไหนวะนะครับเอาไปไหนแล้วน่ะ ตายนะครับนะ <laughs> ตะกี้ได้โยนหัวอยู่วิเดียวนะครับถ้าคุณกอกลับไปดูนะคุณได้เห็นนะครับมันได้โยนหัวอยู่เออแล้วก็ตายไปเลย เอาละครับต่อมาเป็นหมาเหี่ยวหาวหมาจากนรกไม่เคยตายฮ่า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 หมาตายแล้วห้องห้องอ่ะ แม่งตายง่ายเกิน อืมมันต้องโจฉันฉันคือโกเลมลาวาสุดโหดฉันจะกิ้ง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 นี่กิ้งฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะกิ้งเลยไหมล่ะอ๋อช่วยด้วยครับแม่ I believe I can fly แอะตาย อ่ะแล้วต่อมาออกหลอดดูนะครับน่าจะเป็นยังไงออกหลอดบอกโอ้โหนี่โอ้โหไม่ได้โยนคอนเลยกูอ้าปิวแล้วนะครับนะตอนนี้เอาล่ะนะครับนะอาจจะยูเทิร์นกลับมานะครับอัพปั๊บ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 โดนไหมโดนมาจังหวะนี้โอ้โหโดนอีกรอบหนึ่งแล้วก็โอ้โห ปิวไปให้พวก T-rex กินอีกทีหนึ่งเลยนะครับนะโคตรเท่จากตะกี้ลอยไปแล้วก็ยังโดนอีกทีหนึ่งนะครับนะ double คูณสอง เอาล่ะต่อมาแม่ทัพแม่ทัพบอกโอ้โห คอ ปิวนะครับแม่ทัพบอกโอ้โห ฉันบินแล้วอ้าบินไปหาพวก T-rex แดกอะฮะตายนะครับโอ้โหโดนเขาคาบคาวเลยนะครับนะ <laughs> แม่ทัพโดนแดก อ่ะแล้วต่อมาสเกิร์ตนะครับหัวหน้าใหญ่สุดของอินโฟนอลนะครับนะโอ้ข้าจะไม่ทำให้ลูกน้องผิดหวังอ๋อนี่อ่าได้โชว์อยู่แป๊บเดียวกูตกแอะเออยังไม่ตายเว้ยข้ายังไม่ตายเอาล่ะพลังที่ข้ามีอยู่จะจัดการพวกเจ้าซ่าไอ้พวก T-rex หน้าโง่เออมาเลยเออเออดูสิจะจัดการพวกแกยังไงเอาล่ะเออเออพวกแกดูสิข้างขนาดไหนวะเนี่ยเออเออบังอาจจะมากัดหน้าฉันเหรอเออเออจะจะจัดการกับพวกแกยังไงดีนี่ใช้พลังนี่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงเจ็บไหมโอ้โหไม่เจ็บด้วยงั้นขอเริ่มใหม่ได้ไหมไอ้คอย อ่ามันอยากเริ่มใหม่นะครับอ่ะให้โอกาสเป็นทีนึงนี่โอ้โหโอกาสอีกทีนึงกูก็ปลิวเหมือนเดิมอ๋อคราวนี้ปลิวสูงกว่าเดิมอีกชิบหายคราวนี้เข้าปากมันเลยอ้าเออโดนกัดเออเออโอ้โหเห็นไหมข้ายังไม่ตายยังไงข้าก็จะไม่ตายเออเออเออเอาละเอาละเอาละอ่ามันยังไงมันยังไงนี่ไอตัวนี้แหละไอจระเข้นี่แหละเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะนะครับนะมันสู้กันไม่ได้มันตกไปแล้วมันไม่ตายแล้วมันก็ไปตีพวกนี้ไม่ได้ด้วยนะครับนะเออน่าเสียดาย อ่าแล้วต่อมาเป็นผู้ขี่ม้านะครับดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าโดนโอ้โหผลักไปให้เอ่อการบูชายันให้ T-rex กินนะครับนะไปพวกเรา I believe I can fly อ้าวโอ้โหมาโดนแดกมาโดนแดกส่วนคนอยู่ไหนส่วนคนปลิวไปคนละทางกับมาแล้วนะครับนะโอ้โหนะครับมาบอกมาบอกมาคนจะทิ้งมานะงับโอ้โหเรียบร้อยตาย เอาละต่อมาต้องเอาพวกเอ็มอัพแล้วนะครับนะอิ่มเอออิ่มเอออืมเอออืมเออเออเอออ้า เอาแม่มาเอาว่ามาเอาว่าป้ามึงดีโอ้โหตายนะครับโอ้โหโดนลุมกินตายนะครับมาโอ้โหดูดิดิห้อยอยู่ตรงนี้เลยนะครับแอะเอ็มเออเออ โอ้เอาล่ะต่อมาต้องเจอของดีสักหน่อยแล้วฮ่อข้าคืออาคิลิสโอ้นี่อาคิลิสมาแล้วนะครับนะผู้นำคนใหม่ของสปาร์ตาฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวโอ้โหปิวเหมือนกันเลยดีดีโชว์หมัดใหญ่โชว์หมัดใหญ่โชว์หมัดใหญ่ในวง T-rex นะครับฮะเออในฝูงซีเล็กนี่นี่ข้ามีค้อนเว้ยนี่เป็นไงล่ะข้าบอกแล้วข้าคือผู้นำคนใหม่ที่แข็งแกร่งนะครับมันอยู่ไหนวะโอ้โหนี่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 ข้าอยู่นี่นี่นี่อ้าวโอ้โหโดนกัดโอ้โหโอ้นี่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 เขาเรียกว่าทิ้งโล่เพื่อใช้หมัดมึงจะทิ้งโล่เพื่อใช้หมัดทำเตี่ยอะไรทำไมไม่ใช้โล่กับดาบไปเลยล่ะนะครับนะรู้สึกปลอดภัยกว่าเยอะเออมาดิมาดินี่ฮ่าฮ่าฮ่ามาเลยฮ่าฮ่าเฮ้อเฮ้อมีศัตรูจากทุกที่อย่างนั้นเหรอย่าเฮ้อนี่นี่เฮ้อข้าไม่โดนบูชายันอะไรทั้งสิ้นหรอกเพราะข้าคือลูกเทพเจ้าอู้นะครับนะอ้าวโล่ติดไอชิบหายโล่ติดเว้ยเฮ้ย โล่ไม่ติดด้วยมันค้อนทอเลยนะครับนะเออ เอาละครับต่อมาเป็นช้างนะครับนะดูซิว่าช้างจะปิวหรือเปล่าถ้าโดนนี่เครื่องบูชายันโอ้ ช้าง elephant โดนแล้วงับโอ้โหเต็มเต็มเลยงับคอโดนงับคอโดนงับคอแอะแอะเอออะตาย เรียบร้อยนะครับโอ้โหช้าง ซี่แงแก เอาละครับต่อมาเป็นบักสไปเดอร์แมนนะครับนะเออดูซิว่าอาจจะรอดก็ได้นะครับถ้ายิงใยออกไปนะครับนะเออแบบอาจจะบินไปแล้วแบบยิงใยพอดีนะครับนี่ยิงเข้าไปแล้วเออยิงไม่โดนนะครับโดนแดกอ้าวช่วยด้วยครับแม่ครับผมยิงใยไม่โดนผมขอโทษ ตาย ตายอย่างรวดเร็วนะครับนะ อ่าเอาละครับต่อมาเราลองมาผลักเจ้าเฟดดี้ดูนะครับนะเออไอมือเขมือบยักษ์นะครับที่จะจับคุณเอาไปทำกระเป๋านะครับนะนี่อู้ก็ที่เฟดดี้บอกโอ้โหเฟดดี้ชอบโอ้โหชอบทำกระเป๋าแต่เฟดดี้ไม่ชอบโดนเป็นอาหารเหยื่ออ้า เออตายหัวทิ่มสักกระดอเลยนะครับนะโอ้โหตะกี้คอหักแน่นอนนะครับว่าสองท่อนนะตะกี้นะครับโอ้โหดูท่าตายไม่รอดนะครับนะ โอ้กันนั่นเจอฉันฉันคือแบคิโลซอรัสนี่โหปากฉันไม่ปิวด้วยฮ่าเป็นไงล่ะแต่กูจะขอตกเองละกันอ้า คอหักนะครับอีกแล้วนะครับนะคราวนี้ประมาณสามท่อนเลยนะครับนะเออโดนท่อนไม้ด้วยพอดี <laughs> เอาละนะครับนะผมมาขอประดิษฐ์อะไรสักอย่างหน่อยนะครับนะเนื่องจากเออเครื่องไอพ่นผมคิดว่ามันไม่แรงพอว่ะผมคิดว่ามันต้องแรงกว่านี้นะครับนะถ้าจะพ่นทั้งทีเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยติดไปเลยเนี่ยอย่างละสามไปเลยนะครับนะสามจุดนี่ดูซิมันจะแรงสักแค่ไหนนะครับนะพัดแบคิโลสลัดปิวหรือเปล่านะครับดูดิตึ๊ดตึ๊ดปึ๊ดจึ๊บปึ๊ดเจ้าหุ้ยลอยเว้ยเฮ้ยคราวนี้เออมีผลมีผลดูดิโอ้โห โอ้โหไม่นี่มันเป็นอะไรกับไอ้ต้นไม้วะนะครับชอบโดนต้นไม้นะครับนะไอ้แบคิโลสลัดเนี่ย งั้นไหนลองลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยนะครับลูกศิษย์เทพเจ้าข่อยเขาบอกว่าเออฉันขอไม่เหมือนใครฉันขอหันหน้าเลยนี่โอ้โหแม่งใจมากนะครับนะเอาแหละมาดูกันจะเป็นไงหนึ่งสองเริ่มปึ๊บปึ๊บโอ้ โหผลักกูปิวเลยช่วยด้วยงับโอ้โหกลายเป็นเครื่องเซ่นไหว้ของ T-rex เลยนะครับจ่ายเรียบร้อยแอะโอ้โหนะครับ โคตรแรงดูดิอัพขึ้นมากว่าเดิมนะครับคือแรงมาก อ่ะแล้วต่อมาคุณคิดว่ามันผลักไททันได้ไหมมาดูกันนะครับนะหนึ่งสองปึ๊บโอ้ไททันบอกโอ้อะไรกันเนี่ยอะไรนี่เจอไททันเกาะนะครับโอ้เป็นไงล่ะไอ้พวกโง่ เป็นไงโอ้ ทำอะไรมันไม่ได้หรอกนะครับนะเออสำหรับไททันเกาะนะครับตัวสร้าง ข้าคือไดโนเสาร์ข้าคือไดโนเสาร์ผีสิงสุดฮอต ข้าจะกินทุกอย่างเหมือนไดโนเสาร์ซอมบี้เลยงับโอ้ยงับเตี่ยมึงนี่อ๋อช่วยด้วยอ้า ไปนอกโลกแล้วนะครับนะโอ้โหแรงมากอ่ะปรับเขานี่คือแรงกว่าเดิมเลยนะครับนะเออ ลองให้มันยิงใหญ่ได้ดูนะครับนะดูซิจะเป็นยังไงนะครับยิงใหญ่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 นะครับนะเออดูซิมันจะเป็นยังไงผมว่าน่าจะหาหน้าดูนะครับนะเออเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นพี่โตแล้วกันเออเอาเป็นพี่โตดูดิพี่โตบอกอาสีมาสามาต้นตะนะครับนะเออดูดิพี่โตบอกฮู้เอาล่ะข้าจะได้ล้างตาจากคราวที่แล้วที่ฉันแพ้ไปมาดูกันนะครับนะหนึ่งสองฮึบปะจับจับจับเอออ้าวยิงไม่ทันนะครับนะอ้าวเหมือนเดิมเลยอ้าวโดนแดกเหมือนเดิมนะครับไอ้นี่ยิงไม่ทันนะครับไอ้เครื่องยิงนี่ อ่ะงั้นขอลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนะประจับนี่โอ้โหพี่โตบอกโอ้เอาสีมาสองมาต้นตาโอ้โหมันเล่นรถไฟห่อช่วยด้วยอ้า ฉันตัวฉันติดแล้วอ้าตกตายเรียบร้อยนะครับนะไม่ตกไปทางโน้นนะ เออตกไปอีกทางหนึ่งนะครับ อ่าแล้วต่อมาลองเป็น T-rex ดูนะครับ T-rex บอกว่าโอ้โหฉันน่ะไม่โดนดึงหรอกแต่คิดว่าน่าจะโดนดึงนะเออเจ้าพระเจ้าเฮ้ยโดนหางว่ะโดนหางเออเออเอออ้าวอ้าวอ้าว จับมันไม่อยู่นะครับตัวมันหนักเกินนะครับนะ <laughs> อ่ะงั้นส่งพลังหมัดเครื่องควายไปนะครับนะเออสามตัวเป็นไงโอ้โหปัดเครื่องควายไม่ได้ผลโอ้โหโดนเป็นเหยื่อเขาอีกนะครับให้เขาบูชายันกินเข้าไปอีกโอ้โหปิวเลยนะครับมาแกงหมัดเครื่องควายผม บัวขาวบัวดำนะ แฮงั้นต้องเจอฉันไอ้แดงมันเป็นนักสู้ใช่ไหมแต่ฉันน่ะเป็นนักเลงเว้ยยากุซ่าไอ้แดงมันเป็นสักโอ้ปิวนะครับนะเอาไปแล้วนะครับไปไงไปไงแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าปิวไปไหนนะครับนะปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บบัดเจ้าโหเข้าปากเต็มเต็มนะครับนะโอ้โหนี่คือยากุซ่าที่ห้าวนะครับนะบอกว่าโอ้โหฉันน่ะแม่งสุดเท่เลยอ่ะโห เข้าไปในปาก T-rex โอ้ยเข้าไปในปาก T-rex อ้าวโอ้โหโอ้โหไม่เท่แล้วกูตายเลยนะครับนะ เออ โอเคสำหรับนี้ก็ต้อง bye bye แล้วแหละนะครับนะนี่โอ้โหนะครับนะกับการบูชายันสุดโหดนะครับนะให้กับเออฝูง T-rex ฝูงพวกไดโนเสาร์นะครับนะหรือว่าจระเข้ยักษ์นะครับเออใครที่ตกลงไปก็จะโดนบูชายันกินเข้าไปนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละ